Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to อ้าว
ซื้อคอร์สเบาหวานให้ ซื้อคอร์สเบาหวานให้สิงโตด้วยค่ะ
และนี่คือผลของการกินทั้งห้าหกปอนด์นั้นก็คือเบา
เธอ
มื้อกลางวันของของวันนี้ก็จะเป็น
นี่นะคะ
ก็จะเป็นเค้กทั้งเจ็ดก้อน
เธอเกินเหตุ แล้วพี่เจนบอกยังไม่หมด ฉันงงแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะ สรุปอายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบสองครับ
อืมน้อง
เอาเลขสองออกก็ได้นะครับผมก็เลยสองขวบ
แต่ โอ้ยแต่ว่ายังไงคะ ประกวดชิงแชมป์หรือเปล่า ความคิดสร้างสรรค์ ประเทศไทยนะคะ อุ้ยนี่น่ารักจังเลย
มาใหม่จ้า
เขาบอกว่าจะมาอีกแบบอะใจเย็นๆก่อนเบาได้เบาเบาหวานแล้ว
มาใหม่จ้า ตกใจเลย ตกใจอยู่ ตกใจปะ การแข่งขันทีวีแชมเปี้ยน เค้กวันเกิด จาก ผู้เข้าแข่งขัน ทั่วโลก